อาบังมาจากอินตะระเดียมาขายโรตีจะนาย สวัสดีครับ พี่บังทำโรตีอร่อยอร่อยให้กิน ฝีมือพี่บังไม่ธรรมดา วิธีทำโรตีครับ อันดับแรกก็ต้องทำแป้งให้ขยายออกครับ ขยายออกแล้วก็ รอน้ำมันเดือด ใส่เนยไป ก็ใส่โรตีแผ่นโรตีลงไปครับ ใส่ไข่ด้วยพิเศษไปเลย เห็นไหมน่ากินไหม มืออาชีพครับ โรตีใส่ไข่ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับมีไข่ไก่ ไข่ไก่แล้วก็แป้ง แล้วก็เนย แล้วก็นมครับ ใส่เนยลงไปอีก เพื่อความหอม ไม่นิดนึงก็ไม่เป็นไร <laughs> พ่อค้าเราก็หล่อนะครับเนี่ยพ่อค้าเรา มาจากอิตาลี ขั้นตอนต่อไปใส่นมเยอะๆ ใส่นมเยอะๆ ใส่มากเดี๋ยวเปลือง <laughs> แค่นี้ น้ำตาลเลยไหม น้ำตาลด้วยครับผม ใส่น้ำตาลเยอะๆ เป็นที่เรียบร้อย โรตีโรตีนะจ๊ะนาย อร่อยอร่อย โรตีอร่อยอร่อยจ้า แซ่บของเจ้าอยู่บัง